ครับ สวัสดีครับ
ยังอีกแล้ว
สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ครัวคุณแขกนะครับ มา
ลูกก็ส่งผู้ใหญ่แต่ลูก
พบกับ วันนี้นะครับเสนอปลาดุกต้มน้ำปลาหรือว่าป่นปลานั่นเอง นะครับ วันนี้ก็สิไม่ป่นปลาป่นปลาดุกนะครับ เมื่อกี้ไปตลาด บันข้อมาเนาะ ได้ปลาดุกมา2ตัวนะครับ เรียกว่าสิป่นมาดู
ให้ลูกใส่กินปลาร้าส่วนประกอบ
ส่วนประกอบนะครับมี หอม หอมหัวแดงนะครับบักพริกนะครับบักพริกบักพาย แล้วก็ผักเอียงเคิน
บวบงู บวบงู
หมักบวบงู นี่ครับเป็นผักนะครับ ทักทายทักทายทักทายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำแจ่วอะไรนะ
ป่นปลาดุก ป่นปลาดุกอันนี้ผักอันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่
ผักแพรว
ผักแพรวสังเกตได้ว่ามีหูก็คือว่า ไม่มีสารเคมีแน่นอนครับ นะครับ อันนี้มะเขือนะครับมะเขือไปเก็บสวนยายหงวนมาบางหนึ่ง สวนคุณยายหงวนไปลอยมา <laughs>
เก็บบักพริก
ไปเก็บบักพริก บักพริกก็เอามาจากสวนยายหงวนครับ สวนยายหงวน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหม้อนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูปลาร้าของจริงนะครับปลาร้าของจริงเลย
เลย
เนี่ยปลาร้าของจริงนะครับ ตอนเป็นๆตอนเห็นๆนะครับ กินเข้ากล้องเลย โอ้ย ใส่แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเคใส่หม้อลงไป ปลาร้า ใส่ปลาดุก ปลาดุก2ตัว ต้มให้มันเปื่อยจักน้อยนะครับ
ต้มป้อนลูก
โอเค มาบัดนี้หลังจาก คั่วพริกเสร็จแล้วนะครับ
หอมมันจะไม่สุก
มันยังไม่สุกเอาพริกมาก่อนก็ได้ ใส่พริกลงไปนะครับใส่พริก ใส่ลงไปนะครับพริก ใส่พริกลงไป นี่พริก ครับต่อไปนะครับขั้นตอนแกะปลา แกะปลา นะครับใส่ ต้องเบิ่งกลางนะครับกลางนี่ก็ มันสีค่าคอ ต้องเอาออก ครับหลังจากแกะปลาเสร็จแล้วนะครับก็จะมาโขลก ตำให้มันแหลกๆนะครับตำให้แหลกๆนะครับ แหลกแล้วก็ เติม ยังบ่ทันแหลก เติมน้ำลงไปนะครับน้ำ ปลาแดก นะครับน้ำปลาแดก ไปจักน้อยนะครับ น้ำเสร็จแล้วนะครับก็คนให้เข้ากัน เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็แล้วแต่ สิปรุงนะครับ ชิมดูก่อน ได้เค็มเด้ <laughs> เผ็ด เผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บมากนะครับ <coughs> เผ็ดแซ่บ จากนั้นเติมน้ำปลานะครับ เล็กน้อย น้ำปลา อิโน่นะครับ ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยไม่ต้องเบิ้งครับ เอาลงไป แล้วแต่คนชอบนะครับ มีแค่นี้ครับ แค่นี้
มีต้นหอมก็ใส่ต้นหอม
ถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอม เนาะ น้ำลายไหลละ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ ชิมดูก่อน
จืดไปนี่เลย ถ้าเดี๋ยว เนี่ย
พอดีอร่อยแล้วและนิดนึง เรียบร้อยนะครับ สำหรับ
อ้าวนี่
ลาบ
อุ้ย
ปลาดุก
แก้วป่า
แจ่วปลาดุกชิมดู โอ้
มีผักด้วย
อ ร่อย <laughs> มาเด้อกินข้าวบ้านเนี่ยกินข้าวแรง ผักพร้อมผักแพ้วผัก
คุณกินอะไร
มาได้ครับบ้านนี้พี่น้องกินข้าว นี่ <laughs> ลาบปลาดุก และก็ผัก นี่ข้าวเหนียวฮ้อน มา นี่ครับใหญ่ๆ นี่ครับใหญ่ๆ สุดยอด มาเท่ามา <laughs> พริกเมื่อยขวบด้วยเนาะ นึกออกมา เดี๋ยวเราพริกเมื่อยกันพี่น้อง มากินข้าวครับบ่าเนี่ย กินข้าวกับภรรยา คำคุยไง เจ้า ลูกชายว่ามากิน พริก สุดจากไร บวบ ก็มันหุ้งอยู่ไปเลย ไม่หมดบวบ อร่อย มาเคี้ยวกับเจ็บบางหนึ่ง <laughs> ยังก็มาเคี้ยว ผักแพรว
ต้นมัน
ต้นมันอยู่นี่แหละข้างหลัง แซ่บพี่น้องแซ่บ นัว ทำยังไง มืด ฮะ นั่นก็ คลิปหน้าจังว่ากันเนาะ เรียนยังกินต่อก็ คอยติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ บ่าวชานนท์คนโกเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ